สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูขนมนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ นั่นนั่นก็คือเค้กมะม่วงนะคะ ช่วงนี้มะม่วงสุกเยอะมากเลยค่ะ แม่อ้อยเลยต้องมาจัดเมนูนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนใน เฟซบุ๊ก นะคะ ที่แนะนำสูตรนี้เข้ามานะคะ แม่อ้อยก็เลยจะมาลองทำดูนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ และแม่อ้อยนำสูตรมาดัดแปลงนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นมะม่วงสุกนะคะ แปดร้อย กรัม ตัวนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ห้าร้อย กรัม น้ำตาลทราย เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ สี่ร้อย กรัม ไข่ไก่สี่ฟอง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ แม่อ้อยใช้สองช้อนชาค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชา ผงฟูสามช้อนชา แล้วก็ตัวนี้เบกกิ้งโซดาสองช้อนชานะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่อ้อยขอร่อนแป้งไว้ก่อนนะคะ จะใส่ตัวเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูลงไปร่อนด้วยนะคะ ทีนี้เรานำส่วนผสมลงไปตีเลยนะคะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะม่วงค่ะ เราจะตีจนส่วนผสมทุกอย่างเนียนแล้วก็น้ำตาลละลายดีนะคะ โอเค ทีนี้ส่วนผสมของเราก็เนียนแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำแป้งลงไปเลยนะคะ แม่อ้อยจะลงทีเดียวเลยค่ะ ช่วยคนนิดนึงก่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นแป้งเขาจะกระจาย โอเค เปิดเครื่องเลยค่ะ ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ น้ำมันนะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ สองช้อนชานะคะ แม่อ้อยจะพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ ทีนี้เราจะนำมาหยอดใส่ถ้วยเลยนะคะ และตัวนี้จะเป็นตัวอัลมอนด์แท่งนะคะ แม่อ้อยเอาไว้โรยหน้านะคะ ช่วงนี้แม่อ้อยก็วอร์มเตาไว้รอแล้วนะคะ เราจะใส่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาโรยด้วยตัวนี้เลยค่ะ อัลมอนด์แท่งนะคะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นอัลมอนด์สไลด์ก็ได้นะคะ พอดีวัตถุดิบแม่อ้อยมีก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปอบกันเลยนะคะ แม่อ้อยใช้ไฟสองร้อยนะคะ ไฟบนล่างนะคะ ไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ ใช้เวลาอบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอนำเข้าไปอบก่อนค่ะ นี่นะคะ ขนมของเรานะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะเอาออกมาเลยนะคะ แม่อ้อยใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบสอง นาทีค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมของเรานะคะ หอมหอม ทำกันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้แม่อ้อยจะมาชิมให้ดูนะคะ ดูเนื้อนะคะ สวยงามค่ะ ดูเนื้อนี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ รสชาติดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ ดูเนื้อเขานะคะ ใช้ได้เลยค่ะ เมนูทำบุญของแม่อ้อยพรุ่งนี้นะคะ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ